สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 428 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การ ปิดปรับปรุงระบบ ผมถามทุกคนหน่อย ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์เว็บพนันปิดปรับปรุงระบบไหม บางอย่างนะครับ ผมเองก็นอนคิด แล้วก็ศึกษา ดูอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน ตอนที่พวกเราเล่นพนัน วงเล็บตอนที่ได้กำไรเนาะ เว็บ UED ปิดปรับปรุงเฉยเลย ทีนี้ตัวเรานะครับณตอนนั้นเนี่ย กำลังได้กำไรอยู่ แน่นอนมันต้องอยากเล่น ทีนี้ตอนที่เขาปิดปรับปรุงระบบเนี่ย เขาจะต้องรู้แล้วว่าเราเข้าไปใน user คือต้องการเข้าเล่น เขาเห็นแล้ว อย่างเช่นนายแดงเนี่ย เข้าไปดู เว็บพนันอะมากกว่า 3-4 ครั้ง แสดงว่าเริ่มติดแล้ว แล้วเขาก็อาจจะหมายหัวนายแดงคนนี้ไว้ว่า เราต้องได้กินจากคนนี้แน่ แต่ถ้าเป็นคนอื่นนะครับ เขาก็ไปเล่นค่ายอื่นเล่นเกมอื่นเนี่ย แต่ผมมีความเชื่อนะครับ ว่าคนเราทุกคนเนี่ยยังไงก็ต้องกลับมาเกมเดิม แล้วกลับมาค่ายเดิมเว็บเดิมที่ตัวเองเล่น นี่ก็อาจจะเป็นจิตวิทยาเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้เขารู้ว่าเราติด สมมติวันหนึ่งเราเข้าประมาณ5ครั้ง เขาจับได้เลยทีนี้พอเขาเปิด ระบบนะครับเล่นได้ปกติตัวเราก็จะต้องรีบมานะครับ เพราะว่าเราห่างเหินมานาน เราต้องรีบเล่น ทีนี้เขาก็เริ่มกินแล้ว แล้วเรานะครับมันใจร้อนมันเคยได้กำไรทุกวัน แล้วมันจะต้องเพิ่มเดิมพันขยับเดิมพัน ทุกคนคิดเหมือนผมไหม อันนี้คือผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นจิตวิทยา ที่เขาปิดปรับปรุงเนี่ยเขาไม่ได้กลัวเราได้เงินจากเขาหรอก เว็บพนันเนี่ยเขาไม่ได้กลัว คนเล่นได้นะครับ เขากลัวคนเลิกเล่น เพราะคุณเล่นอยู่กับ AI คุณไม่ได้เล่นอยู่กับคน ขนาดคนด้วยกันเนี่ยเขายังโกงเราเลย อย่างเช่นนะครับไฮโลเนี่ย เจ้ามือเขย่าเนี่ยบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่คุณอย่าไปเชื่อนะครับ ในตัวเขามีทุกอย่าง รวมถึงลูกไฮโลด้วย มีน้ำยงน้ำยา ฝังอะไรต่างๆอยู่ในนั้นเนี่ย กลโกงเยอะแยะ การพนันเนี่ยถ้าไม่โกงเขาไม่รวยหรอก เรื่องจริง คุณจะเดินสายเล่นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็อยู่เหมือนเดิม มันไม่ไปไหน เขาก็ต้องหาสารพัดวิธีโกงนะครับ เพื่อมากินเรา ไอ้พวกความเสี่ยงต่างๆเนี่ย เขาก็ต้องมีกลไกต่างๆเลยในการเอาชนะคือไม่ให้ตัวเองเสียเปรียบ คิดง่ายๆก็พอ อย่างเช่นเรา อ่ะไปเตะตะกร้อเดิมพันเนี่ย คนนี้เขาเก่งแน่ แต่เขาก็แกล้งเราก่อน ก็คือยอมเสียง่ายๆให้เราได้ใจนะครับ สมมติณตอนนั้นเราไม่รู้จักเขาเลยนี่คือจิตวิทยา แต่พอ เพิ่มเดิมพันเยอะๆ เขาก็จัดการแล้วก็งัดฝีมือออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วเขาก็เชือดเงินรางวัลเราไปทีนี้เราก็รู้ว่าอ๋อเขาเก่งจริงๆแล้วก็กีฬาอีกหลากหลายประเภทนะครับ ทุกคนก็ดูได้เลยว่าผม พูดผิดหรือเปล่า โดยรวมก็จะประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราทุกคนจำเป็นต้องมีสตินะครับ ความเสี่ยงต่างๆมันมักจะตีคู่มากับการโกงนะครับ เรามีเงินในบัญชีแล้ว เราต้องรักษาไว้ให้ดี ต้องจัดการให้ดี อะไรถ้าเป็นความเสี่ยงไม่ต้องโอนเงินไป ไม่ต้องเล่นหรือใครชวนเล่น ขอให้เราฟังคลิป ยังไงเราก็หมด เล่นไปนานๆหมดแน่นอนจะหมดน้อยหรือหมดมากขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับใจของเรา ยิ่งถ้าไม่ยอมแพ้ด้วยยังไงก็หมดมันหมดจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่น ผมพูดเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมเองก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟัง ซึ่งน้องก็หมดจากพนันบาคาร่านะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดในข้างต้นนี่แหละ เว็บมีช่วงหนึ่งมันปิดปรับปรุงนะครับ แล้วตัวเองก็กระวนกระวาย อยากฝากอยากเล่นอยากเติม พอมันเปิดทำการหรือใช้งานได้ปกติก็ไม่รอช้านะครับเข้าไปเล่น สุดท้ายก็หมดนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผมสวัสดีครับพี่ออฟ อยากแชร์ประสบการณ์เสียพนันครับ หลังจากที่ผมฟังคลิปของพี่ ก็เข้ากับตัวเองมากครับ เหมือนทุกอย่างเลย ตัวผมเองอายุ 38 ปี ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งสวัสดิการดีมากครับ โบนัส 6-7 เดือน และรวมเงินพิเศษด้วย ผมเริ่มติดพนันออนไลน์ คือติดบาคาร่าครับ โดยเห็นจาก Facebook และเพื่อนที่บริษัทเล่น ผมเล่นมา 2 ปีครับ โดยผมเริ่มเล่นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ในค่ายหนึ่ง เริ่มแรกก็เติมเข้าไป 500 ถึง 1,000 บาท ได้เสียก็หยุดที่เท่านี้ และผมก็จัดการตัวเองได้ตลอด ไม่หัวร้อน ไม่ใจร้อน จนมีกำไรจากการแทงบาคาร่าอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท และก็ได้นำเงินบางส่วน ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ วงเล็บ 15,000 บาท ส่งไปให้แฟน ซึ่งแฟนของผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองครับ คือเขาย้ายไปลงที่นั่น ตอนนั้นผมมีความสุขมากครับ เงินในบัญชีก็มีได้กำไรทุกวัน อยากได้อะไรก็หาเงินเอาจากเว็บพนัน ผมบอกว่าง่ายมากเลยในตอนนั้นก็คือความคิดของน้องนะครับผม และก็เล่นมาเรื่อยๆครับ จนสิ้นปี 2566 ผมได้กำไรมาบางส่วน และก็เก็บเงินไว้ในบัญชีอย่างนั้นแหละ ในหัวตอนนั้นไม่เคยคิดถึงเรื่องเสียเลยครับ จนได้มีความชำนาญในการดูเขาไพ่ และก็การลงเดิมพัน พอเข้าปี 2567 เว็บที่ผมเล่น ก็คือที่ได้กำไรจากมันนั่นแหละ เริ่มฝากเงินเข้าช้า ไม่เหมือนก่อนปิดปรับปรุงระบบบ่อยมาก บางทีนะครับ ปิดปรับปรุงตั้งแต่บ่าย 3 โมง ไปใช้งานได้อีกทีก็วันพรุ่งนี้ครับ ซึ่งนานมาก ตัวผมเองก็ทักไลน์ไปหาแอดมินเรื่อยๆ ว่าเมื่อไหร่จะเข้าเล่นได้ ก็คือมีความกระวนกระวายอยากเล่นนะครับ อยากฝากอยากเติม พอระบบกลับมาเป็นปกติ ผมก็เข้าเล่น รอบนี้ไม่เหมือนเดิมครับ เหมือนเข้าไพ่จะแข็งมาก ออกสวนทางบ่อยมาก ว่ามังกรยาวแล้ว พอได้ตามน้ำมันก็ตัดออกอีกฝั่งหนึ่ง แทงสลับปิงปองดักไว้ก็ไม่ถูกครับ คือลงเดิมพันในช่วงหลังๆมีแต่เสมอตัวกับขาดทุน กำไรได้ยากมาก และหลังจากนั้นมาเลยช่วงประมาณ3 ทุ่มดูเวลานะครับเวลา3 ทุ่มนี่คือเวลาที่เสียของน้องนะครับ หรือไม่ใครหลายคนนะครับ ที่เล่นอยู่ตอน3 ทุ่มก็ระวังให้ดีนะครับผมอย่าฝากอย่าเติมนะครับเลิกพนันวันต่อวันนะครับ ผมก็มีนัดกับบาคาร่าตลอดเห็นไหมพฤติกรรมของน้องในแต่ละวัน ใช้เวลาเล่นนานมากเล่นไปก็หงุดหงิด เพราะว่าจะแทงยังไงก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้กำไรครับ อย่างดีก็เสมอตัว หรือขาดทุนอยู่นิดหน่อย เพราะความอยากได้กำไรหรือไม่เคยบวกจากมันทุกวันนะครับความเคยชินเคยได้ถอน จึงเริ่มขยับเดิมพันจากไม้ละ500เป็นไม้ละ 1,000 เห็นไหมเริ่มขยับแล้ว เข้าทางมันเลยครับพี่ออฟกินนิ่มๆผมป๊อก8มันป๊อก9ไพ่บางตาจริงๆครับพี่ออฟที่ทำให้ผมใจร้อนมาก ต้องเติมเข้าไปเล่นเรื่อยๆยิ่งเล่นก็ยิ่งโดนครับเสียแบบน้ำซึมบ่อทราย จำได้ว่าคืนนั้นเล่นจนถึงตี 2หมดไป 60,000 บาทครับพี่ออฟ หนักที่สุดเลยตั้งแต่ที่เล่นมา แล้วก็ได้หยุด พอวันต่อมาก็เล่นเวลาเดิมครับพี่ออฟก็คือ3 ทุ่ม เหมือนมันจะรู้ครับพี่ออฟ 4-5 ไม้แรกมันจะต้องกินก่อนครับ ผมพยายามเน้นแล้วครับคือศึกษามาดีแล้วแต่ก็โดนมันกินอยู่ดีขนาด7แต้มว่าเยอะแล้ว ก็ยังป๊อก8อีก ถ้าผมจะแทงถูก ก็จะถูกประมาณไม้ที่6หรือไม้ที่7นะครับวงเล็บก็คือลงน้อยนะครับตอนนั้นมันก็ขาดทุนไปแล้ว จำได้ว่าคืนที่2เล่นจนถึงตี 3โดนไป 80,000 กว่าบาท2วันโดนไป 140,000แล้วครับ ตอนนั้นคิดอยากจะเลิกเพราะว่าเสียเวลามาก เพื่อนก็บอกอยู่ว่าอย่าไปเล่นเลย หรือไม่ถ้าโดนมันกินก็ต้องหยุดต้องขอบอกก่อนนะครับพี่ออฟเพื่อนที่โรงงานของผม มีแต่คนเขาหวังดีนะครับถึงเขาเล่น เขาได้หรือเสียเขาก็พอแค่นั้นก็คือพวกเพื่อนๆเนี่ยเขาสามารถจัดการพฤติกรรมของตัวเองได้ จัดการเรื่องเงินของตัวเองได้นะครับ มีแต่ตัวผมเองนี่แหละที่ไม่รู้จักพอใครเตือนก็ไม่ฟัง ด้วยความ ใจร้อนและอยู่คนเดียวด้วย เงินก็ยังมีอยู่ในบัญชีบางส่วนและก็เล่นมาเรื่อยๆจนเข้าเดือนเมษายนนะครับ เงินที่เคยมีในบัญชี 520,000 เหลืออยู่ 1,700 บาท โอ้โหเห็นไหมครับ เพราะความใจใหญ่ ใจมันจะใหญ่ตามยอดเงินที่อยู่ในบัญชีนะครับตอนนั้นผมเครียดมากครับพี่อ๊อฟ ผมไม่เคยหมดเยอะขนาดนี้ทำยังไงดี ก็ได้เอารถใหญ่ไปเข้าไฟแนนซ์ได้เงินมาแสนกว่าบาท เล่นไปเล่นมาไม่นานก็หมด เริ่มเครียดแล้วคิดอะไรไม่ออก ก็แกล้งออกอุบาย หายืมเงิน พี่คนที่รู้จัก ได้มา 40,000 ถึง 50,000 บาท จริงอย่างที่พี่ออฟพูดครับ ยอดเงินเยอะขนาดไหน ถ้าอยู่ในบัญชีของคนเล่น ยังไงมันก็หมด ถูกต้องครับ ต่อให้มี1ล้านหรือ10ล้าน ถ้าคุณไม่เลิกเล่นมันจะต้องมีสักวันหนึ่ง ที่ยอดเงินมหาศาล จะต้องโอนออกไปโอนออกไป โดยไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ แล้วมันจะต้องมีวินาทีหนึ่งจริงๆที่มันหมด แล้วเราก็เสียใจ ก็คือยอดเงินใน user เว็บพนันเป็นศูนย์ ยอดในบัญชีธนาคารของเราก็เป็นศูนย์เหมือนกัน นี่คือจุดสูงสุด ของเกมในการเล่นวงเล็บของคนเล่นพนันนะครับผม ต่อเลยนะครับ จนเดือนเมษายน ผมเหมา เสียทั้งเดือนเลยครับรวมเงินเก็บ และหนี้สินทั้งหมดโดนไปเกือบ 700,000 บาทนะครับ โอ้โหเยอะมากนะครับผม ถ้ารวมเล่นด้วยก็น่าจะถึงครับ พอหลังจากนั้นมา ผมก็หวนเรื่อยๆครับเงินเดือนออกมาหักใช้หนี้อะไรแล้วก็เล่นจนหมด ก็คือเงินเดือนของผม 38,000 บาท รวมจ่ายหนี้แล้วเหลืออยู่ประมาณ 15,000 เชื่อไหมพี่ออฟเล่นจนหมด เป็นแบบนี้ทุกเดือน จนครั้งล่าสุดเลยเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ผมเหลือเงินอยู่ในบัญชี 12,000 บาท เวลา 3 ทุ่มก็คือเวลาเดิมนะครับเวลาเก่ง เวลาทำการ เติมเงินเข้าไปเล่น จำได้เลยครับพี่ออฟทั้งสะดุดทั้งเด้งออก ทั้งไม่เดิมพัน เป็นทุกอย่างให้ผมเห็นเลยครับก็คือในวันนั้นนะครับ จำได้ว่าเงิน 12,000 บาท แทงไม่ถึง15ไม้ ถูกแค่ 3-4 ไม้ที่เหลือเข้าทางมันหมดวงเล็บมันกินเรียบ คืนนั้นนอนไม่หลับทั้งคืนครับเสียใจมากครับเพราะทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือตังอยู่ 25 บาทนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งยังไม่ได้เลยนะครับได้แต่โทษตัวเองว่าทำอะไรลงไปและที่สำคัญครับแฟนก็โทรมาขอเงิน ผมเองกลับไม่มีให้ ยืมใครก็ไม่ได้แล้ว ทีแรกก็โกหกแฟนครับ ว่าเอาเงินไปลงทุนแต่แฟนของผมเขาเป็นคนขี้สงสัย เขาก็เลยขอดูหลักฐานในแอปธนาคาร หรือขอดู statement เรียบร้อยครับเขาก็เลยจับได้ ว่าตัวน้องน่ะติดพนันออนไลน์นะครับ นำเงินไปเล่นพนันจนหมด แล้วเขาก็เลือกที่จะไม่คุยกับผมอยู่หลายวัน ผมก็ขอโทษเขาว่าจะไม่เล่นอีกแล้วเพราะทุกครั้งที่ผ่านมา มีความคิดตลอดว่าเล่นแล้วได้กำไรจริงๆ ความคิดของน้องเนี่ย มันก็เหมือนความคิดของพวกเราทุกคน เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องเช่าสถานที่ ขอแค่คุณมีเงินในบัญชีคุณก็มีโอกาสที่จะนะเป็นผู้ชนะรางวัล แรกๆก็อาจจะได้แต่พอนานไปไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกเรารู้อยู่กันดีนะครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับเล่นแล้วเสียจริงๆครับใช่มันต้องเสียจริงๆอยู่แล้ว เสียทุกอย่างจริงๆครับรวมยอดที่ผมเสียทั้งหมด ได้เสียนะครับ น่าจะ 900,000 กว่าครับพี่ออฟแย่จริงๆนะครับทุกวันนี้แฟนก็เริ่มเข้าใจผมบ้าง ผมเองก็ไม่เข้าเล่นแล้วพยายามเลิกพนันวันต่อวันเหมือนที่พี่ออฟบอก จะต้องทำให้ได้ครับเงินโบนัสปีนี้ถ้าเคลียร์หนี้เรียบร้อยแล้วก็จะโอนให้แฟนทั้งหมดเลยครับแล้วก็เหลือไว้ใช้แค่บางส่วนก็พอ กลัวเป็นเหมือนคนอื่นเขาครับที่สายเกินแก้ ขอบคุณพี่ออฟมากนะครับที่ให้คำแนะนำกับผม ผมจะทำให้ได้ครับ นั่นแหละครับโดยรวมก็จะประมาณนี้ แล้วตัวของน้องเนี่ยก็ได้คุยกับผมแล้วนะครับ ผมให้คำแนะนำ ว่าเราต้องเลิกพนันวันต่อวันนะ จัดการพฤติกรรมของตัวเองให้ได้ ทางเงินเดือนออกมาเนี่ยโอนให้แฟนเลย หรือไม่ผูกบัญชีร่วมกับแฟนไปเลย แฟนเราเป็นครูสอนเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาต้องมีเวลา ดูยอดเงินในบัญชีแน่นอน ถ้าเราโอนไปไหนเราต้องแจ้งได้นะ ว่าโอนไปให้นายกนายขนายคอเนี่ย ถ้าเราเจอคุมประพฤติอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเบื่อ ทีนี้แหละครับ พอมันนานไปเนี่ย เราก็จะรู้จักคุณค่าของเงินแล้วปรับพฤติกรรมของตัวเองได้แล้วก็จะไม่เล่นพนันอีกเลย ว่ากันไปครับ คนเราอ่ะ มันมีโอกาสผิดพลาด ได้กันทุกคนนะครับ มันอยู่ที่ว่าใครคนนั้นหรือใครบางคนอ่ะ จะรีบปรับปรุงตัวเองหรือเปล่า รีบแก้ไขตัวเองหรือเปล่า บางคนนะครับ ใช้คำว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยบ่อยมาก หลายปีมาก ครอบครัวก็ให้กำลังใจ แล้วก็รอฟัง คำพูดของเราที่จะพูดว่า ต้องทำให้ได้ แต่เราก็ไม่เคยทำได้สักทีมีแต่เดี๋ยววันนี้ได้เวลานะครับ ตัดเดี๋ยวออกไป ตัดทุกอย่างออกไป ตัดองค์ประกอบ3อย่างออกไป แล้วทำให้ได้ ถ้าคุณทำได้ประสบความสำเร็จคุณเลิกพนันได้แน่นอน แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ไม่ต้องให้ผมพูดนะครับความเสียใจต่างๆ ภาพจำที่แสนโหดร้ายต่างๆมันก็จะเข้ามาอยู่ในตัวคุณนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้คำโกหกและหนี้สินต่างๆนี่แหละ มันไม่ไปไหนเลย มันจะวนเวียนอยู่งั้นแหละ แล้วมันเป็นอะไรที่แก้ไขได้ยากมาก ผ่านไปได้ยากมาก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกเราฟังคลิปแล้วก็ต้องเตือนสตินะครับ พยายามอย่าไปเล่นอย่าฝากอย่าเติมนะครับ ต้องทำให้ได้ ต้องผ่านไปให้ได้ในแต่ละชั่วโมงนะครับ ผมว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอสู้ต่อไปนะครับทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้ อย่าไปคิดถึงอดีตอย่าไปคิดถึงอนาคตอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอครับแค่นี้เองนะครับผมโอเคผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ